สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามา ทาน ลูกลิ้นจี่ป่านะ เดี๋ยวจะปอกให้ก่อนนะ ก็สมมติว่าเราจะต้อง สมมติว่าเราได้กินเงาะก็แล้วกันนะ เรากินเงาะป่าเนาะ เหมือนไหม เหมือนเงาะป่าไหม สมมติว่าเราจะ ถือว่าเขาเป็นเงาะก็แล้วกันเนาะเรามาปอกอย่างเงี้ย น่าทานนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือน้ำปลานะคะพริกน้ำปลา แล้วก็แกะ ลูกลิ้นจี่ป่านี่เนาะ แกะ แกะเปลือกออกนะคะ นี่เราก็เอาลงในถังไอ้ถ้วยน้ำปลาเนี่ยบีบมันนี่ลง เนาะ เราแช่น้ำปลาไว้ เราไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ เพราะ ไวๆกินปลาร้ายังไม่ได้เลย นะ รสชาติเขาก็จะหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ หวานเปรี้ยวๆมือมอมแมมหน่อยเนาะเพราะว่าเราไปปีนนู่นมา มาเรามาปลอก เรามาแกะ เราก็เอา เขาเนี่ยบีบใส่ชาม แล้วก็แกะใหม่ ถ้าเราทานไม่หมด เราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เผื่อเราง่วงๆขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ ทดแทนไม่ได้ ทดแทนความง่วงเหงาหอนอนได้ โดยที่บางทีไม่ต้องอาศัยกาแฟเนาะ เอาให้ตาสว่างไปเลย เพื่อนๆเคยกินไหม แต่ลิ้นจี่ป่าตัวนี้เขาจะ ลูกเล็กนะคะเพราะว่าเขาเขาอยู่ในป่าเนาะเขาไม่ได้ถูกบำรุงด้วยอ่า มัน บำรุงด้วยอะไรดีล่ะที่เขาเอามาบำรุงกันอะ ปุ๋ยอินทรีย์ก็แล้วกันเนาะ ไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้มีปุ๋ยอินทรีย์เนาะ พูดแบบระมัดระวัง นะคะมันเป็นธรรมชาติเขาเกิดจากธรรมชาติเนาะ ส่วนที่ลูกโตๆบางทีนี่ก็บางทีก็กลายพันธุ์นะคะ